สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนผลไม้ภูมินทร์นะครับ พาแขกมากินผลไม้นะครับ มาจากยางพาราศรีราชานะครับ อันนี้ต้นมังคุดนะครับนี่ ต้นมังคุด พามาดูสวนผลไม้เขานะครับ อันนี้เป็นต้นมังคุดนะ ต้นมังคุด ที่เขาปลูกไว้ให้ แขกได้เดินชมนะครับ เดินชมเสร็จก็กินผลไม้นะครับ อันนี้ต้นส้ม ต้นส้มโอเนาะ ต้นส้มโอ แต่อันนี้มันต้นส้มโออะไรไม่รู้นะ ลูกมันไม่โตนะ นี่ ครับนี่ ลูกไม่ค่อยโต ลูกร่วงก็มี ส้มโอ นะครับนี่ ย้อนแสงนิดนึงครับ เนี่ยผมก็อยากปลูกอย่างนี้แหละ ปลูกไว้ เผื่อลูกหลานในอนาคต นะครับ เดี๋ยวก็ไปบ้านให้มีเงินมีทองทำบ้านทำช่องก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่มีบ้านนะครับ ยังไม่มีบ้านจะอยู่ ก็มีที่อยู่ครับ แต่ไม่มีไม่มีเงินปลูกบ้านเนาะ ทำงานก็ค่าแรงน้อยเนาะ บางทีมันก็ยังว่าแหละ ภาระภาระใช้จ่ายมันก็หลายอยู่กรุงเทพเนาะ อยู่กรุงเทพนี่ภาระหลาย ใช้ค่างวดรถ ใช้ค่าบ้าน ใช้ค่ากินนะครับ นี่ชมสวนมังคุดครับ สวนมังคุด ก็ปลูกไว้ให้แขก แต่ว่ายังไม่มีลูกครับนี่ มังคุดบ่มีลูกดอก เพราะว่าจักปีบุนี่เขาจึงจะมีลูก ปลูกไว้ลูกค้าเบิ่งว่าต้นมันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ล่ะ มันยังบ่มีลูกดอกครับ มังคุดเนาะ ป่ามังคุดเขา มีบ้านมีซองก่อน ผมก็จะไปปลูกที่ไม้จักสองสามต้น พอได้ไปเบิ่งไว้แย่งเล่น ยามเว้นก็พอได้เป็นห่มเป็นนั่น ดีเด้ ต้นไม้ต้นไร ผมก็ชอบอยู่แต่ว่าผมก็สิบ่ปลูกให้มัน เยอะจนเกินไป นะครับ ปลูกพ่อนั่นที่เหลือก็เอาไว้ปลูกผักปลูกมีปีนไป อันนี้เป็นป่ามังคุดครับนี่ ป่ามังคุดต้นกระต่ายนะครับ ต้นกระต่าย บางต้นก็รอด แต่ส่วนหลายมันก็รอดแล้วครับนี่เขาก็ ตั้งไว้ มีคนพนักงานเบิ่งแยงนะครับ ต้นใหญ่มันก็ แต่ว่ากับปลูก ดินนี่แห้งหลายมันก็บ่ดีเนาะ เขาปลูกดิน ซุ่มๆนั่นจักหน่อย ซุ่มหลายก็บ่ดีอีกล่ะ อันนี้ต้นลำไย เออ นี่ก็ปุ่มลำไยล่ะ ต้นลำไยก็ปลูกไว้ก็ดีเด้ เออ ติดหน่วยติดหยังมามันก็พอได้ ให้ลูกให้หลานได้กิน พอได้ปลูกเปนอนเล่นนั่งเล่นไป สองสามต้นนี่ก็พอพอต้องปลูกหลาย ครับนี่ นี่ก็สวนผลไม้เขาละครับ ผมก็ได้พามา ตามโปรแกรมครับ โปรแกรม อันนี้ต้น มะยงชิด อันนี้ มาตามโปรแกรมที่เขาวางไว้ให้ เขาก็ไปเขาให้ซาเขาก็ขับซา นี่ก็มาจากศรีราชาระยะทางสี่สิบ กิโลนะครับ มาฮอดนี่ชั่วโมงกว่าไหมเกือบชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่ง เกือบชั่วโมงครึ่งครับมา ให้แล่นมาเรื่อยๆห้าสิบหกสิบห้าสิบหกสิบอยู่ซ้ำนั่นละครับ บ่ได้มาเร็วเนาะ ชั่วโมงครึ่ง จริงๆแล้วรถมันก็แล่นได้แค่แปดสิบละ น้องเสาไปก็ เกือบชั่วโมงละ ชั่วโมงกว่านิดๆนะน้องเสา ออกแปดโมงไปหอดเกือบชั่วโมง สี่สิบกว่านาที นะครับ หลายหม่องหลายบอนเขาก็ปลูกต้นไม้ต้นไหล ผมก็ยังบ่มีบ้านมีซองนำเขาดอก ก็ใส่ เอฟ ซี สนับสนุนซอยสนับสนุน ซอยดูคลิป ซอยกดไลค์กดแชร์ นะครับ คนที่ติดคอยคนที่เบิ่งคลิปเบิ่งหยังให้แหน่นะครับ เบิ่งแยงให้ผมแหน่ ซอยสนับสนุนนะครับ พอได้ จุนเจือครอบครัวแหน่นะครับ ผมก็อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกดอกแต่ว่าก็จักเขาส่งหยังมาแหน่ก็บ่รู้เนาะ ฝั่งพุ่นก็เป็นป่าบักม่วงบักลำไยนะครับ แต่ก่อนตรงนี้เขาปลูกผักเด้นี่ เขาปลูกผักงามงามหม่องนี้ ปลูกบักเขือบัก นั่น เขาได้กินเด้ปลูกหม่องนี้ นะครับ มื้อนี้พาชมไม้ชมไร่นะครับ คนขับรถทัวร์ก็ได้ เห็นป่าบักม่วงป่านั่นก็ อยาก ให้เบิ่งนะครับ อยู่พัทยาครับตอนนี้ สวนผลไม้ภูมินทร์พัทยานะครับ เลียบทางรถไฟครับ หลังตลาดน้ำสี่ภาคครับ มีบักกะท้อน มีบักลำไยเนาะ เขาปลูกไว้หลายหลาย ก็ปลูกไว้อ้อมแล้วครับเนี่ย แต่เราก็บ่กล้าไปย่างของเขาเนาะ ก็ย่างได้แต่รอบๆนอกแหละครับ อันนั้นแขกมากินผลไม้ มีบักเงาะ มีบัก ลองกอง มีบัก หยัง มังคุด คือป่านี่แหละครับ ก็ยังปลูก เขาปลูกไว้อยู่ แต่ว่าเขามันก็บ่ทันเป็นหน่วยเนาะ มันก็เลย ให้เห็นแต่ป่าซื่อๆก่อน แต่ว่าผมมานี่ก็หลายปีแล้วเด้ แต่ก็บ่เห็นเป็นหน่วยจักเทื่อ เขาปลูกจั่งใด รึได้จั่งใด คือมันบ่ทันใหญ่ ก็บ่รู้เด้นี่ ป่าเขา ครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ฝากสนับสนุนซอยดูคลิปให้แหน่ นะครับ ฝากกดติดตามแหน่ นะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ